ท่านผู้ชมว่าวันนี้มี แขกจากต่างประเทศชุดหนึ่งมาเยือนเมืองไทยหลายท่านก็รู้จักดีนะครับทีมเลสเตอร์ซิตี้นะฮะอยู่ที่ประเทศอังกฤษเป็นทีมดังในพรีเมียร์ลีกนะครับก็อย่างที่เราทราบเจ้าของนั้นก็เป็นของคนไทยเป็นของทาง
ค่ะ
King Power นะครับวันนี้ทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับนำโดยคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรนะครับ ในโลกออนไลน์มีการแชร์ภาพว่าทีมเลสเตอร์เนี่ยมาเมืองไทยนี่ฮะ มาเมืองไทยนะครับ ก็นำโดยคุณอัยวัฒน์แล้วก็มีผู้จัดการทีมแบรนดอน ล็อดเจอร์นะฮะนี่ นักเตะในทีมก็มานะฮะเจมส์แมดิสันแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับมาที่ไหนฮะมาที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับที่ตรงเยาวราชตรงโอเดียนนะครับ ก็พบกับสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีหรือว่าอาจารย์ธงชัยพระอาจารย์ธงชัยนะครับ แล้วก็รับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกกลับไป นี่ เมื่อหลายปีก่อน สองพันสิบหก ตอนที่เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้คนก็ล่ำลือกันนะครับว่าเป็นเพราะเครื่องรางของขลังจากเจ้าคุณธงชัยหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นผ้ายันอยู่ตรงนู้นตรงนี้ของสโมสรนะครับ
อืม
การเดินทางมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้เป็นการเดินทางมาเพื่อพักผ่อนเป็นการส่วนตัว นะครับหลังจากที่พรีเมียร์ลีกปิดฤดูกาลสิ้นสุดฤดูกาลไปนะฮะ นี่ก็หลวงพ่อทองคำครับ หลวงพ่อทองคำทั้งทีมมากันทั้งทีมนะครับ
โอ้โฮ
ไปสืบสอบกันเองนะครับว่าพักอยู่ที่ไหนยังไงนะฮะ จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะฮะ
ค่ะ
ป่านชะนี้ไม่รู้ยังอยู่กรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าไปอยู่ตาม ชายทะเลชายหาดสวยๆงามๆแล้วก็ไม่ทราบนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ
อืม โอ้โฮ ได้เห็นแบบนี้
มาเยือนเมืองไทย
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของฟุตบอลแล้วนะครับแถมนิดหนึ่ง มันมีข่าวมาจากความผิดพลาดของสื่อใหญ่ระดับโลก บี บี ซี
ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมฮะ ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นกับ การทำทีวีการรายงานสดการอะไรแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ จะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ นี่แหละฮะ
อ๋อ ไปขึ้นข้อความ
ข้อความนี่แหละฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์ rubbish นะครับ
Long Beach Breaking News Trigger โอ
จะประมาณว่า
้
ถ้าแปลเป็นผมก็ไม่รู้ใครแปลนะฮะ คือ rubbish เนี่ยประมาณว่าคือขยะ
<chuckles> อา
ของเสียแต่นี่ก็แปลเป็นไทยว่าแมนยูกาก
อุ๊ย
<laughs> แมนยูกากนะฮะ
อุ๊ย
นี่ฮะ
แล้วขึ้นข้อความแบบนี้
ในขณะที่มีการรายงานผลการแข่งขันกีฬาเทนนิสเฟรนช์โอเพ่นนะครับคู่ระหว่างแคเมรอนนอรีชนะมานูเอลกีนาดนะฮะสามต่อศูนย์เซต
โอ้ ค่ะ
เมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ ก็ตอนนั้นเองนะครับข้อความด้านล่างอยู่ๆมันก็ปรากฏข้อความนี้ขึ้นมาฮะ เห็นไหมฮะ
อืม
บี บี ซี News Manchester United are rubbish นะครับ แปลว่าแมนยูกากอะ ข้อความนี้มันไม่เกี่ยวกับเทนนิส
ใช่
คนดูก็งงเนี่ย คนดูก็งงอะไรเนี่ย
เออ
อยู่ๆไปว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไม นะฮะจะจริงหรือไม่จริงก็ไม่ทราบแต่มันไม่มัน
มันไม่ควรจะขึ้นมาแบบนี้ได้
มันไม่ควรจะขึ้นมาแบบนี้
เออ
พิธีกรของช่อง บี บี ซี นะครับอานิต้าแม็กเวย์ในฐานะตัวแทนของสถานีก็ได้ออกมากล่าวขอโทษทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั่วโลกผ่านการออกอากาศสดนะครับ
Along the bottom of the screen
ความผิดพลาดเกิดขึ้นจากอะไรฮะเธออธิบายเกิดขึ้นจากเด็กฝึกงานคนหนึ่ง
Manchester United fans
เรียนรู้การเขียนข้อความบนกราฟิก
Let me just explain
นะครับเขาก็เลยพิมพ์ข้อความมั่วๆไป
someone
นะครับเขาเรียนรู้กำลังฝึก
อืม อ๋อ
นะเขียนข้อความมั่วๆไปนะครับก็คงจะเป็นแฟนทีมอื่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยลองทดสอบดูข้อความแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ว่ามัน
are rubbish นะครับแต่ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเด็กฝึกงานคนนี้ดันไปกดไปเคาะไป enter แล้วมันโผล่ขึ้นมาเป็นพาดหัวข่าวออกอากาศไปฮะ
อืม
เป็นเรื่องเลยฮะ
นี่ คือลองดู ลองพิมพ์ดู ลองใช้ดู
ใช่ ใช่ใช่ไหมลองเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรอ่ะ
อ๋อแต่พอ เออ เป็นแบบนี้ดีไหม อย่างงั้นดีไหม
เออ แล้วมันไปเคาะอีท่าไหนก็ไม่ทราบนะฮะออกอากาศเลยฮะ
โอ้โฮ
นี่ บีบี
นี่
ซี นะฮะ
ใช่ และนี่คือการแข่งขันเทนนิสนี่มันชมกันแบบเยอะมากไง
โอ้โห
นี่ไง เออ ก็กลายเป็นว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับสื่อใหญ่
เห็นไหมฮะ หน้าแหก
เออ
โอ้โห
อะ นี่แฟนๆ มาแมนยูนี่ก็แบบว่า
เอ้ยไม่พอใจเสีย
ใช่สิ เห็นแล้วก็แบบเอ้ยทำไม
ไม่พอใจเสียขึ้นเลย เฮ้ยมึงหลอกด่ากูป่ะเนี่ย
<chuckles>
อันนี้มันหลอกเหน็บกันหรือเปล่าวะ
เออ รู้สึกแบบไม่พอใจเลยนะ
เออ
เจอคำพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
ความจริงผลการแข่งขันในปีนี้มันก็ช้ำใจอยู่แล้วไง ยังจะมาประจานกันอีกเฮ้ย
<chuckles> ทำแบบนี้คือไม่ ไม่โอเค
ไม่โอเค
บอกไม่โอเคเลย
แมนยูกาก
อุ้ย เราไม่ย้ำสิคะ
โอ้โห
เราไม่ย้ำแล้ว
ไม่รู้ใครแปลนะ
พูดถึงนะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรตรวจสอบใช่ไหมเวลาที่เราได้รับรู้ข่าวสารอะไรมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องมีการตรวจเช็คสักนิดนึง
ครับ อ่า ใช่ใช่
คัดกรองหน่อยแล้วก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันใช่หรือไม่อย่างไรคราวนี้มันมีประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมตั้งแต่ช่วงที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครเนาะแล้วก่อนหน้านั้นเองเนี่ยคือ
ครับ อ่า
TOPNEWS ของเราเนี่ยนะคะก็มีการให้คุณผู้ชมแฟนๆของ TOPNEWS นะร่วมการโหวตหน่อยส่ง เอส เอ็ม เอส มาว่าถ้าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆ TOPNEWS อยากจะเลือกผู้ว่าในดวงใจอยากจะเลือกใครอันนี้ปรากฏว่าหลังจากที่มีผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็มีบางสื่อแล้วก็มีบางคนเนี่ยไปเอารูปเป็นเป็นแคปชั่นแล้วก็เป็นรูปผลโพลไปเปรียบเทียบกับโพลนั้นโพลนี้
อืม
แล้วก็มาต่อว่าของ Top News ของเราเนี่ยปรากฏว่าทางด้านของ
อ่า
TOPNEWS เนี่ยนะคะก็ แจ้งความนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ควร คือคุณไปเปรียบเทียบแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าหัวเนี่ยมันเขียนชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
นะว่า คะแนนผลโหวตผู้ว่าในดวงใจของ TOPNEWS ปรากฏว่ามี คนที่เป็นคนดังนะคะแล้วก็ไปไปแชร์เนี่ยไปแชร์โพสต์นี้ไปแชร์รูปแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นข้อความที่ทำให้มันมีความเสื่อมเสียเกิดขึ้นทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดนะปรากฏว่าคนคนนั้นก็คือคุณหมูพิมพกา
อ่า
เนี่ยล่าสุดนี้เนี่ยนะคะก็ไปเช็ค Facebook ของคุณหมู อ่าไปเช็ค Facebook ล่าสุดเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเนี่ยก็อาจจะไปโพสต์แหละนะว่าเอ๊ะมันมันทำไมถึงไม่เหมือนกับที่อื่นนู่นนี่นั่น
ใช่ข้อข้อความก่อนหน้านี้คือพ่อแม่พี่น้องใครติดตามเพจ Facebook สำนักนี้
อ่านี่
ระวังด้วยนะคะเลิกได้เลิกค่ะ
ค่ะ
นะฮะเลิกได้เลิกค่ะ
อันนี้คือข้อความนี้
อันนี้อ่าใช่
นี่ก่อนหน้านี้นะ
เห็นไหมฮะ และเอาผลโหวตการทำโหวตของเราผ่านทางหน้าจอ
ค่ะ
ตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนะ
ใช่
เอาไปต่อกับการทำโพลของสามสำนักซึ่งเขาทำโพลในวันเลือกตั้ง
อืม
นะครับ
มันคนละเรื่องกันเลย
มันคนละบริบท
ใช่ค่ะ
การทำโพลก็การทำโพลการทำโพลก็ต้องมีการสุ่มตัวอย่างมี sampling ใช่ไหม
ค่ะ อืม
ช่วงอายุกี่คนนะฮะแต่ว่าการโหวตเนี่ยเราก็เปิดให้ส่ง เอส เอ็ม เอส มา
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ทราบว่าจะส่งกันมาเอ่อจากจากคนอายุช่วงไหนแค่ไหนเราก็ไม่ทราบนะฮะ
ยังไง อืม คือเราไม่ได้มีสถิติอย่างนั้นเพราะมันส่งผ่าน
ใช่
เอส เอ็มเอส
ใช่
อ่าแล้วเราก็พูดชัดเจนเนาะว่า คุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆ TOPNEWS อยากที่จะเลือกใครก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็ได้อยู่กรุงเทพก็ได้ได้หมดปรากฏว่าข้อความที่คุณหมูพิมพ์ตรงนั้นไปเนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยก็ไปตรวจสอบทางด้านของ Facebook ก็มีการแก้ไขข้อความแบบนี้นะบอกว่า
อืม
ไม่ใช่ผลโพลนะทุกคนปรากฏว่าในภาพที่จัดทำโดยแคทดอมเนี่ยมีการนำผลโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนมาเปรียบเทียบผลโหวตซึ่งเป็นการโหวตเฉพาะกลุ่มของคนของช่องเขาเท่านั้นคล้ายกันมากได้ฟังคำชี้แจงแล้วกลับมาดูใหม่อีกทีขยี้ตารัวๆอ๋อเป็นผลโหวตส่วนตัวของช่องเขาเท่านั้นไม่ใช่ผลโพลจ้าทุกคน
อืม
นี่นะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะก็เขาคงทราบแหละว่าเอาก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะเราก็ต้องมีการแจ้งความนิดนึงก็ปรากฏว่าเขาก็ไปแสดงความคิดเห็นบอกว่าเขาก็เป็นประชาชนคนหนึ่งเห็นข้อมูลน่าเชื่อถือก็เอามาแชร์วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตตามวิสัยของประชาชนพึงกระทำไม่ได้เจตนาใส่ร้ายใคร
อืมอืมอืม
ว่าแบบนี้ ว่าแบบนี้เนาะ
อ่า
ก็กลายเป็นว่าพอไปดูเช็คคอมมงคอมเมนต์เนี่ยนะคอมเมนต์บางอย่างที่มีคนเคยไปทักท้วงว่าเอ้ยมันไม่ถูกต้องนะมันไม่ใช่นะอันนั้นลบไป
อ่า
อ่าอันนั้นลบไปละเหลือแค่คอมเมนต์ที่เข้ามาวิจารณ์ TOPNEWS เท่านั้น
ใช่
แต่เนี่ย คือสิ่งหนึ่งมันก็ต้องบอกแบบนี้เพราะว่า เอ่อเรื่องของการเขาเรียกว่าเป็นเป็นโลกสังคมออนไลน์มันถูกแชร์กันไปเร็วมากฉะนั้นต้องตรวจสอบนิดนึง
ใช่ ก็คุณหมูไม่ตรวจสอบกระโดดงับเลย
อืม
แล้วก็บอกให้แฟนเพจของคุณหมูนะครับซึ่งมีอยู่สามแสนกว่า
ค่ะ
เเลิกได้เลิกอย่ามาติดตาม
เออ
TOPNEWS
ค่ะ
นะครับแล้วพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วเพราะถูกฟ้องนะ ถูกฟ้องถูกฟ้องอยู่สองเพจนะครับก็ถูกฟ้องแคทดัมนะฮะแล้วก็คุณหมูพิมพกา
ค่ะ
เพราะเอามาเอามาแชร์ต่อ
อืม เนี่ยเพราะว่า
เอาข้อมูลผิดๆมาแชร์ต่อเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เออ ค่ะ
และทำให้ TOPNEWS เนี่ยเเสื่อมเสียถูกเข้าใจผิด
ใช่ เพราะคนก็ค่อยเข้าใจผิดกันหมดเลย
นะครับ และแฟนเพจของคุณหมูแต่ละคนนั้นก็แซะก็ตำหนิ บางคนก็ว่าเราเป็นขยะเปียกบางคนก็ว่าเราต่างๆนานานะครับแต่พอถูกฟ้องปุ๊บนะครับไอ้พวกที่ว่าเราเนี่ยรีบลบนะฮะและก็มีคนเข้าไปทักท้วงในเพจของคุณหมูพิมพกาว่าเฮ้ยนี่มันการทำโหวตไม่ใช่การทำโพล
อืม มันไม่ใช่นะ อา อา เนี่ย
นะฮะ ใครที่เข้าไปทักท้วงอะไรเนี่ยคุณหมูบล็อกลบ
ค่ะอืม
อย่างผมก็เข้าไป
อ้าว
เข้าไปก็
บล็อกเหรอคะ?
เข้าไปบล็อกตอนนี้เข้าไปไม่ได้แล้ว
อา นี่ไง เนี่ยพอบอกว่าขอโทษสักคำก็ไม่มีใช่ขอโทษสักคำก็ไม่มี
นะฮะ เห็นไหม
เขาก็เลยบอกว่าขอโทษทำไมมันเป็นการติชมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตที่ประชาชนพึงกระทำได้
เออ
แต่ว่ามันเป็นการแชร์ข้อมูลที่ ไม่ถูกต้องไปไงคะเออ
ใช่ใช่
แล้วมันทำให้คนเข้าใจแล้วก็เป็นบุคคลสาธารณะ ซึ่งกรณีบุคคลสาธารณะแบบนี้เนี่ย มันมีให้เห็นเยอะอยู่แล้ว
คุณหมูยังไม่เข้าใจนะนี่ไม่ใช่การติชมโดยสุจริต
อืม
นี่ไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตมันคนละเรื่องกัน
ค่ะ
คุณเอาข้อมูลที่มันไม่จริงมาเผยแพร่คุณแชร์ต่อ คนคนเนี้ยคุณคุณบัลลังก์เนี่ยบอกว่าเอ้ยคุณต้องขอโทษเขานะ
อืม
คุณหมูเนี่ยมีนิสัยเหมือนกับเอ่อเต้นณัฐวุฒิ ลงข่าว fake news ของเรา
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งมีคนมาทำเป็นข่าวของเราซึ่งความจริงเนี่ยเป็นเป็นข่าวที่ไม่ใช่ของเรา
อืม ค่ะ
นะข่าวโจไบเดน
อา
กับท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็เต้นณัฐวุฒิบอกว่าเออไม่ใช่ของ TOPNEWS
อืม
ก็บอกเพียงแค่ว่าไม่ใช่ของ TOPNEWS นะ
อืม
ขอโทษสักคำก็ไม่มี
นี่ไง
นี่ก็เหมือนกัน
ขอโทษสักคำก็ไม่มี
เขาบอกว่าคุณต้องขอโทษเขา
อืม
ทำไมต้องขอโทษอ่ะนี่เป็นการติชมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตประชาชนพึงกระทำได้ และมิหนำซ้ำนะฮะ คุณหมูยังมีติดแฮชแท็กอย่าใช้กฎหมายปิดปากประชาชน
โอ้โฮ
นี่
โอ้โฮ
เขาไม่ได้ใช้กฎหมายปิดเขาเหมือนกับว่าบอกว่าเราฟ้องเนี่ย
อา
เอากฎหมายเนี่ยไปปิดปากเขา
ไปปิดปากเขา
นะกฎหมายเนี่ยมีไว้กำราบจัดการคนที่ทำความผิด
ใช่
ถ้าคุณหมูไม่ทำความผิดไม่ต้องกลัว
อืม
กฎหมายทำอะไรคุณไม่ได้
ค่ะ
กฎหมายไปไม่มีสิทธิ์จะไปปิดปากไม่มีสิทธิ์จะไปสกัดกั้นสิทธิพี่น้องประชาชนไม่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดพี่น้องประชาชนคนไหนทำผิดทำผิดกฎหมายบ้านเมืองทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ทำผิดเรื่องของการชุมนุมทำผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์กฎหมายจะเข้าไปจัดการ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ปิดปากมันคนละเรื่องกันนะใจเย็นๆ
อืม
เพราะเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คุณหมูทำ
อืม
นะเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วคุณหมูก็เคยเผยแพร่ข่าวที่มันไม่จริง และตอนนั้นร้ายแรงเพราะว่าคุณหมูเผยแพร่ข่าวนั้นนะมันไปกระทบกระเทือนไปถึงเพื่อนบ้านของเรานะครับเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องร้ายแรงที่คุณหมูพิมพกาออกมาโพสต์เอกสารของทางสปป.ลาว
ค่ะ
คนละความหมายกับข้อเท็จจริงนะครับคุณหมูพิมพกาเคยโพสต์ Facebook เมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสี่นะครับ ถึงพี่น้องชาวลาวฝากประชาสัมพันธ์ นายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นคนลาวให้ลูกจ้างไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ที่สถานทูตลาวนะคะ แล้วก็แนบเอกสารของทางการลาว ที่มีตราสัญลักษณ์ประทับด้วย หลังจากนั้นมีคนใช้ Twitter ใช้โซเชียลโพสต์ข้อความว่าอย่ามั่ว เอกสารทางการลาวเนี่ยแจ้งช่องทางการติดต่อสถานทูตลาวประจำไทยให้แรงงานลาวในไทยขอกลับประเทศไม่ใช่เอกสารบอกให้นายจ้างคนไทยพาคนลาวไปฉีดวัคซีนที่สถานทูตนะครับ จากนั้นกระแสร้อนในโลกโซเชียลก็กระพือโหมขึ้นมีบางรายใช้ระบบการแปลแบบอัตโนมัติให้เห็นด้วยว่าข้อความทั้งหมดเป็นอย่างไรสรุปสถานทูตสปป.ลาวส่งเอกสารถึงประชาชนนักศึกษาแรงงานที่พำนักทำงานอยู่ในเมืองไทยเพื่อแจ้งให้ทราบว่าถ้าจะติดต่อสถานทูตในช่วงโควิดติดต่อได้สามช่องทางเป็นต้นแต่หมูพิมพกาเสียงสมบุญ เอาไปตีความว่าอ้าวพี่น้องคนลาวไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้ที่สถานทูตของคุณนะ
อืม
มันคนละเรื่อง นะฮะโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไปถึงคือทั้งประเทศลาวอะว่าทำไมดาราคนไทยถึงทำไมถึงเป็นอย่างนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ค่ะ เออ เนี่ยดูสิ
ทำไมทำไมคุณหิวแสง
เออ นี่สื่อของเราก็ทำแบบนี้เลยนะ
เออเห็นไหม
มันไม่ถูกไม่ควรแล้วมัน
ประเด็นร้อนในไทย
ใช่
ดาราสาวอะไรอะ ดาราสาว เอ่อ ให้ไปฉีดวัคซีนที่สถานทูตลาวเห็นไหม ซึ่งมันไม่ใช่
อืม
แล้วก็ไปไปแนบเอกสารหนังสือของทางการลาวหนังสือนั้นเนี่ยเป็นการแจ้ง ว่าคนลาวที่อยู่ในไทยถ้าเกิดจะติดต่อกับสถานทูตลาวติดต่อได้ช่องทางนี้นี้นี้ มันคนละเรื่องกับที่ให้พี่น้องคนลาวไปฉีดวัคซีนที่สถานทูตเขานะครับ
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ย เออประเด็นมันร้อนแรงมาก
ค่ะ
คุณหมูยอมขอโทษ
นี่บอกขอโทษด้วยนะคะ
ใช่
สำหรับโพสต์จดหมายสถานทูตลาว เนื่องจากว่ามีเพื่อนฝากข่าวมา ให้แจ้งพี่น้องชาวลาวที่มาทำงานในไทย ข้าพเจ้าขาดการตรวจสอบหาคำแปลเนื้อหาในจดหมาย กราบขออภัยในความผิดพลาดด้วย แล้วก็แบบออกมาขอโทษ คือจริงๆตอนนั้นเนี่ยมีคนเนี่ยไปคอมเมนต์เขาเยอะ
ใช่
บอกว่า
เยอะมาก
เช็คก่อนไหม ระมัดระวังก่อนไหม อย่าลงข่าวที่มันบิดเบือนสร้างความสับสนแบบนี้ อันเนี้ยนี่คือไม่ใช่ครั้งแรก
ใช่แต่ของ TOPNEWS เนี่ยคุณไม่ขอโทษ
ใช่
นอกจากคุณไม่ขอโทษแล้วนะ คนที่เข้าไปในเพจของคุณนะบอกว่านั่นเขาเป็นการทำโหวตไม่ใช่การทำโพลเออคุณหมูเช็คให้ดีนะอะไรคุณบล็อกคนพวกนี้หมดเลยนะ
อืม เนี่ย
คุณ delete ทิ้ง
อ้อ
ผมเข้าไปคุณชัยธรเข้าไปใครต่อใครเข้าไปเนี่ยบล็อกหมด delete หมด
อืม
เหลือไว้แต่พวกที่แซะ TOPNEWS
โอ้โห
เหลือไว้แต่พวกที่แซะ TOPNEWS
อืม
ใช่ไหมฮะคุณหมูฮะ คุณทำแบบนั้นใช่ไหมฮะ เขาเตือนคุณดีๆอ่ะ นะฮะ
แล้วแค่คือคนที่เขาเข้าไปนะแค่มองว่าในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วเขาชี้แจงแล้ว
เออ
คุณน่ะเข้าใจผิดแค่ว่าขอโทษทำไมถึงทำไม่ได้
ใช่
เออแล้วนี่มันไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตจริงๆเพราะว่า
ถูกต้อง
การนำเข้าข้อมูลเป็นเป็นเป็นเท็จหรือว่าการแชร์ข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันเข้าองค์ประกอบทุกอย่างอยู่แล้ว
ใช่มันคนละเรื่องกัน
นะ อืม
มันคนละเรื่องกันนะฮะ
เออ
เออ ก็เข้าใจตามนี้ด้วย
ค่ะ
นี่ฮะ อ่าท่านผู้ชมฮะก็มาดูเรื่อง เอ่อ เรื่องดีๆฮะ วันนี้บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนนะฮะ บี ที เอส โดยคุณสุมิตรศรีสัตติธรรมผู้อำนวยการใหญ่สายปฏิบัติการคุณนริศลาศรีสันนะฮะที่ปรึกษากลยุทธ์ สื่อสารองค์กร คุณณัฐชัยพเดิมชิดนะครับผู้อำนวยการฝ่ายความปลอดภัย และรักษาความปลอดภัยแล้วก็คุณพนาอังกาบนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการนำพนักงานบริษัททำความดีร่วมกันบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทย ครั้งที่สองประจำปีนี้ฮะในโครงการหนึ่งคนให้หลายคนรับมียอดผู้บริจาคโลหิตทั้งหมดนะครับเกือบสองร้อยยูนิตรวม แปดหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสี่ เป็นการช่วยเหลือบรรเทาภาวะโลหิตสำรองขาดแคลน ให้กับสภากาชาดไทยณศูนย์ฝึกอบรมอาคารสำนักงานใหญ่ รถไฟฟ้า บี ที เอส ถนนพหลโยธินครับนี่ วันนี้ บี ที เอส ก็ นำทัพใหญ่ไปบริจาคโลหิตนะครับช่วยภาวะการขาดแคลนเลือดให้กับทางสภากาชาดไทยนะฮะผู้บริหารพาไปเองฮะ
อืม
ผู้บริหารในแต่ละสายนะครับพาไปเองเลยนะครับ
ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันด้วยนะคะ
นี่
แล้วก็เรื่องของโลหิตในเวลาที่เขาต้องการเลือดแต่บางครั้งเวลาหายากหายากจริงๆนะคะ
ถูกต้อง นะฮะ
ไปที่เรื่องนี้กันหน่อยนี่ก็ต้องเป็นการเตือนภัยด้วยนะสำหรับหมู่ไรเดอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะได้ยินข่าวว่าไรเดอร์หลายคนเนี่ยถูกหลอกเยอะมากอย่างเช่นสั่งอาหารแล้วสั่งให้ไปส่งของแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีตัวตนจริงก็มีพาไปที่บ้านร้างบ้านเปลี่ยวก็มีบางทีเนี่ยไปแล้วก็ไปอย่างที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะคือถูกหลอกไปเนี่ยแม้กระทั่งว่าไปถึงที่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าโดนปล้นทั้งจักรยานยนต์โดนปล้นทั้งเงินซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะคะก็บอกว่ากำลังเตือนภัยกับชาวไรเดอร์ว่ามันจะมีมิจฉาชีพอยู่กลุ่มหนึ่งเนี่ยแหละค่ะที่จะชอบที่สั่งอาหารแล้วแล้วก็พอช่วงที่ระหว่างที่ต้องรออาหารเนี่ยก็จะบอกว่าพี่
เออ
ไปเติมเงินให้หน่อยได้ไหมแล้วช่วยส่งสลิปมาให้หน่อยและเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยพอมาส่งอาหารแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะจ่ายเงินคืนให้ปรากฏว่าพอไปถึงเนี่ยนะคะไรเดอร์หลายคนที่ถูกหลอกบอกว่าไม่มีตัวตนจริงๆตัวเองเนี่ยเสียเงินไปเยอะมากคือเรื่องนี้เนี่ยนะคะบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมประมาณเที่ยงคืนมีไรเดอร์คนหนึ่งเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยเจอมิจฉาชีพที่จังหวัดขอนแก่นคือสั่งอาหารนะผ่านแอปพลิเคชันแล้วบอกว่าเนี่ยปักหมุดเอาไว้ให้ไปที่ซอยมโนรมที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอจ่ายเงินเป็นเงินสดนะระหว่างนั้นเนี่ยคนคนนี้ที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยเป็นลูกค้าเนี่ยทักไปหาไรเดอร์บอกว่าพี่ฝากเติมเงิน wallet ได้ไหมเดี๋ยวให้ค่าเสียเวลาหนึ่งร้อยบาท ไรเดอร์ก็ไม่ได้คิดอะไรบอกว่าโอเคตกลงงั้นขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวจะได้เติมเงินให้ปรากฏว่าทางด้านของมิจฉาชีพก็บอกว่าพี่มีเงินเท่าไหร่ ไรเดอร์บอกว่ามีเงินอยู่สามร้อยบาทงั้นเติมสามร้อยบาทเลยก็แล้วกันเดี๋ยวให้ค่าเสียเวลาหกสิบบาท
อืม อืม
หลังจากนั้นเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าช่วงที่รออาหารแล้วก็ไปซื้ออาหารมาเสร็จสรรพเรียบร้อยกำลังจะไปส่งเนี่ยนะคะตัวเองเนี่ยก็ทักไปบอกว่า
อืม
โอเคขอเบอร์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่จะได้เติมเงิน wallet ไว้ให้ คราวนี้พอเติมเงินให้เสร็จสรรพแล้วเอาสลิปที่เป็น wallet เนี่ยแหละค่ะให้กับลูกค้าไป
อืม
อ่ะบอกว่าโอเคนะนี่คุณก็ไปเติมเงินแล้วกันเสร็จเรียบร้อยกำลังจะไปส่งอาหารปรากฏว่าพอไปถึงที่ที่ปักหมุดเอาไว้เนี่ย
ครับ
มันเป็นซอยเปลี่ยวไม่มีบ้านคน
อ้าว
ไรเดอร์คนนี้นะคะ ซื้ออาหารไปเนี่ยแปดสิบเก้าบาท
เออ
ค่าส่งที่ต้องมาส่งแทนที่จะต้องได้ยี่สิบห้าบาท
เออ
ก็ไม่ได้ค่าเติมเงิน True Wallet สามร้อยบาทรวมค่าเสียหายทั้งหมดสี่ร้อยสิบสี่บาท นี่คือกลายว่าไปถึงแล้วเนี่ยเสียเงินด้วยแล้วก็ไปก็คือเนี่ยไปดูสิ
เออ โอ้โห
เนี่ยไปเจอที่รกร้างว่างเปล่าเป็นแบบไม่มีบ้านเลย เนี่ยค่ะเขาก็เลยเตือนภัยบอกว่าอยากที่จะช่วยตีแผ่เรื่องนี้ทีเพราะว่าไรเดอร์หลายคนเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมาก
อืม
แล้วพอไปบอกทางตำรวจทางตำรวจเองก็ยังไม่ได้ให้ความคืบหน้าอะไรเลย เนี่ยค่ะเราไม่ได้มีแค่คนนี้คนเดียวนะก่อนหน้านี้ก็มีที่อุบลราชธานีก็เจอแบบนี้เหมือนกัน
อื้อฮือ
เมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นว่าชอบหลอกแล้วให้ไปส่งอาหาร
เออ
ไปส่งของปรากฏไปถึงไม่มีคนไม่มีตัวตนไรเดอร์อ่ะคือเป็นไรเดอร์เนี่ยเขาก็ต้องการรายได้อยู่แล้วก็ต้องมาเสียรายได้อีก
ใช่ใช่ ใช่
นะเตือนภัยนะคะสำหรับไรเดอร์ที่เป็นมิจฉาชีพแล้วก็คงต้องฝากเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้มันเริ่มกลายเป็นว่าระบาดมากขึ้นอาละวาดกันมากขึ้นน่ะ
อืมใครที่ไปหลอกไรเดอร์ใครที่ไปโกงไรเดอร์ใครที่ไปแกล้งเขาเนี่ยมันแย่มากนะ
อืม ใช่ค่ะ
เขาเป็นอาชีพที่เหนื่อยมากแล้วก็รายได้ก็ไม่ได้เยอะนะ
ถูกค่ะ
นะฮะ โอ้โหต่อเที่ยวเนี่ยได้สักเท่าไหร่เชียว
เนี่ยแล้วก็เนี่ยดูสิ อืมอย่างเงี้ยค่าส่งยี่สิบห้าบาทอ่ะ
แล้วมาเจอแบบนี้ เข้าเนื้อ
เข้าเนื้อแต่ค่าที่เสียไปเต็มๆคือเนี่ยค่าเติมเงินเนี่ยบางทีเติมเงินพวกอ่า
อืม
wallet ต่างๆเนี่ยมันก็ต้องหลักร้อยอยู่แล้ว
ใช่
อ่า
ท่านผู้ชมฮะเเมื่อเร็วๆนี้นะครับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับมอบหมายให้คุณประทีปทรงลำยองอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเป็นประธานพิธีมอบใบอนุญาตแก่บริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัด ซึ่งได้รับอนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติช่างไฟฟ้าภายในอาคารและช่างเชื่อม อาร์คโลหะด้วยมือ มอบหนังสือรับรองแก่ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบลำปาง ปีนี้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดมีเป้าหมายทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจำนวนถึงสี่ร้อยยี่สิบท่านปัจจุบันมีศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานที่ได้รับอนุญาตจำนวนห้าร้อยห้าแห่งได้แก่ภาครัฐสองร้อยสามสิบสี่แห่งภาคเอกชนอีกสองร้อยหกสิบสี่แห่งกลุ่มสมาคมรัฐวิสาหกิจอีกเจ็ดแห่งเป็นศูนย์ทดสอบช่างไฟฟ้าภายในอาคารจำนวนถึงสองร้อยสามสิบสี่แห่งเนื่องจากผู้ที่จะประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าภายในอาคารจำเป็นจะต้องมีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถจึงจะทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งนี้ทางจังหวัดลำปางส่งเสริมให้ภาคีเครือข่ายในพื้นที่เป็นศูนย์ทดลองมาตรฐานฝีมือแรงงานแล้วจำนวนสิบแห่งครับ นี่
นะพูดถึงเรื่องของแรงงานเนี่ยนะคะ
ครับ
อาจจะต้องไปพูดถึงเรื่องนี้หน่อยเพราะว่า
เรื่องอะไรครับ
ทางด้านของกระทรวงแรงงานเองเนี่ยที่เขาได้มีการดำเนินการมาจับมือกับทางภาครัฐภาคเอกชนนะคะเพื่อที่จะส่งแรงงานไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบีย
อ่า ครับ
ปรากฏว่าความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะเขาจับมือกับเอกชนรายใหญ่นะคะซึ่งเป็นบริษัท Mermaid Subsea Services Thailand จำกัดซึ่งก็เป็นผู้ประกอบกิจการก่อสร้างขนาดใหญ่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติทางทะเลในชายฝั่งซาอุดิอาระเบียแล้วก็กลุ่มประเทศอาหรับด้วยตอนนี้มีการหารือกันแล้วนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวช่วงประมาณเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีการจัดส่งแรงงานไทยชุดแรกนะคะไปที่ซาอุดิอาระเบียนะคะซึ่งตอนนี้ตำแหน่งที่เขาต้องการส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็จะเป็นวิศวกร
อ๋อ
ช่างเชื่อมในภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับน้ำมันนะเรื่องของการหารือต่างๆเรื่องของช่างเชื่อมผู้ควบคุมหุ่นยนต์ใต้น้ำแล้วก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ยสามระยะที่บอกว่าระยะแรกก็จะไปเดือนหน้าจะมีช่างเชื่อมเนี่ยประมาณสัก
เออ
ห้าสิบถึงหกสิบ คนต่อมาระยะกลางเนี่ยก็จะมีการร่วมมือกันนะคะกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานพัฒนาทักษะแรงงานไทยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของช่างเชื่อมด้วย
อืม
เนี่ยคือต้องบอกว่าตอนนี้กระทรวงแรงงานเองเนี่ยนะคะก็มีทางด้านของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยทั่วทั่วทุกจังหวัดเลยแล้วเขามีการจับมือกันคือตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคนก็จะบอกว่าโอ๊ยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องของแรงงานอย่างเดียว
ใช่ เออ
แต่ทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของการที่ฝึกทักษะมันจะเป็นกึ่งกึ่งแรงงานกึ่งทักษะแล้วไม่ใช่แค่มีแบบว่าช่างเชื่อมอย่างเดียวแต่ว่ามันจะมีเรื่องของภาคบริการด้วย
อืม อืม
เนี่ยถือว่าเป็นการที่เปิดประเทศครั้งนี้เนี่ยนะเป็นการที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ส่งแรงงานเนี่ยไปทำงานในซาอุดิอาระเบียซึ่ง เมื่อ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ถือว่ามีรายได้จากที่นั่นมาค่อนข้างเยอะเลย
ใช่แล้วก็ขาดช่วงไปใช่ไหม
โอ้ ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็กำลังที่จะมีการพัฒนากันต่างๆแล้วก็คือคือชอบมากอ่ะคือพอไปหารือกันช่วงมกราคม
อืม
ดำเนินการมาโดยตลอดจนเนี่ยค่ะล็อตแรกเนี่ยจะเดินทางเดือนหน้าแล้ว
อืม เอาละฮะ
อืมก็เป็นข่าวดี
นี่การขุดทองที่ประเทศนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะในทศวรรษนี้นะฮะ
ค่ะ และเดี๋ยวที่นั้นเขาจะมีสร้างเหมือนสวนสนุกด้วย
ใช่ไหมฮะเออ
นี่ไงคนไทยก็จะได้ไปไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปร่วมกันสร้างสวนสนุกของเขาให้เกิดขึ้นมา
ใช่ เราไม่ได้ไปใช้แรงงานอย่างเดียวแล้วนะฮะต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมีวิชาชีพไปนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม